โอเคนะครับก่อนอื่นก็สวัสดีพี่น้องนักล่าทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับตอนเช้านะครับเมื่อคืนนี้มา ไม่ได้ถ่ายนะครับต้อง ขอโทษด้วยนะครับ มาดูอากาศเดือนเมษายนนะครับ เดี๋ยว เราไปติดตามกับดักนะครับ ที่เราดักไว้เมื่อวานกันเลยนะครับ ไปเลยครับ นะครับหมายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดู หลังแรกนะครับ ดูว่าจะมีอะไรไหม นะครับ โอ้โห เงียบเลย หนูใหญ่ไปไหนหมด หลังแรกว้าว หลังที่สองต่อเลย นะครับ หลังที่สองหลังที่สอง โอ้โห นิ่มซิ่งหลังที่สองก็นิ่มซิ่งอีกโอ้โห ดูแล้วไม้นี่สวยมากครับขึ้น ใหม่ๆอยู่เลย แต่น่าจะเหยื่อไม่เข้านะครับ ต้องหาเหยื่อใหม่มาเล่นมันละวันหลัง นะครับจะซ้ำไม้เดิมนี่แหละ ดูสภาพนะครับบรรยากาศหน้าหนาวเดือนเมษา โอ้โหหมอกลงเต็มเลย นะ ไปลุยยามกันต่อเลย หลังที่สี่นะครับ ยังแห้วอยู่นะครับ มีอะไรไหม คราวนี้เราจะมีครับหนู โอ้โหหนูท้องขาว ครับนี่ ท้องขาวอ่ะ อ๋อ ท้องขาว โอเคหนึ่งแต้มครับเช้านี้ ขออนุญาตเก็บก่อน ใหญ่ เราเสียนหนูเล็ก หนูเล็กนะครับพอเด็ด ยาวเลยสามหลัง ไปยาวเลยนะเดี๋ยวเก็บทีเดียว หลังที่สอง ไปโอ้โห นะครับไปสวยๆ ใสสวยใสสวย เป็นไงเป็นไงโอ้โหนี่ไซส์นี้สวยเลยครับ มาแล้ว ต้องโดนครับมันต้องโดนครับดูครับเนี่ยไซส์สวยเลยนะครับ ไซส์สวยข้าวโพด นะครับโอ้ยไหม นี่นะครับนี่ไซส์สวยๆ ไซส์สวยเลย ต่อ นะครับยังไงก็หมาน อยู่ ถือว่าโอเคเลยเช้านี้นะครับไม่แห้วแล้วครับไม่แห้ว ไม่แห้ว ไม่แห้วแล้วครับไม้ ติดแล้ว เดี๋ยวเขาปิดกล้องก่อนครับมาต่อกัน นะครับเดี๋ยวสรุปยอดทีเดียวนะครับ มาต่อกันที่ ว่าได้ปิ้งแล้วครับได้ปิ้งแล้ว ได้ปิ้งแล้ว มีสิครับ มีบ้าง ที่สามครับโอ้ ที่สามเป็นไงโอ้ย กินจนข้าวหมดครับไม่ลั่นครับ ซิ่ง ไม่ลั่นนะครับ ขออนุญาตเก็บกับทางนะครับ มาครับ เฮ้ย โอ้โห ลั่นแต่ไม่โดน ลั่นแต่ไม่โดนครับ รูด โอ้โหเสียดายหลังนี้ ต้องมีซ้ำครับต้องมีซ้ำครับโอ้โหดูหมายครับดูหมาย โอ้ครับดูรอยแท้ข้าวโพด ไม่ได้ พอกันนี้ รอยแท้ข้าวโพด รอบหน้าซ้ำใหม่นะครับมาอย่างนี้ โอ้โคตรเสียดายเลย อะไรวะ มันลุ้นกันนะครับ จะมีแต้มเพิ่มไหม นะครับ หมายนี้ หมายเก่านะครับหมายเก่าก็คือ โอ้โหเล่นกันเละแหละนะครับ ต้องดูว่า เราจะหมานไหม จะได้ตัวหรือเปล่าครับแต่ หมายสวยอยู่ครับถ้ามาโอ้โหต้นฤดูกาลนี่ผมว่า น่าจะบันเทิงนะครับหมายนี้มาไม่ทันเขาหรอก ไม่ได้อยู่ นะครับกับ ช่วงปีใหม่สงกรานต์แค่นั้นนะครับ นี้ อ้าวโดนครับ หนูท้องขาว โอเค พอได้ตัว นะครับไม่แห้วครับไม่แห้วหนูท้องขาวยังดี พอได้ปิ้ง หนูมันน่าจะออกดึกนะครับ โอเคครับขออนุญาตเก็บหนูก่อน ลิ้น หลังสุดท้ายนะครับ มาดูหลังสุดท้ายกัน มันจะรอหรือจะลวก แห้วนะ หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย นิมซิงโอ้ตายแห้วครับสุดท้าย เดี๋ยว สรุปรอดไปสรุปยอดกันครับ ดูหมอกนะครับตอน น่าจะ7 โมงครับ7 โมงเช้าวันจันทร์ที่11โอ้ เดือนเมษายนนะครับ2565หมอกเต็มเลยนะครับ ดูอยู่ ที่บ้านปากคาดนะครับอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ดูพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์